สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกันอีกแล้วนะฮะกับจันเจ้า Isuzu King ยนต์นะฮะซึ่งวันนี้เราได้อยู่ในช่องของ Isuzu King ยนต์แล้วนะฮะเป็น Isuzu King ยนต์ Official นะครับผมนะฮะก็เพิ่งเข้ามาอยู่เนาะโอเค วันนี้นะฮะก่อนซึ่งจริงๆวันนี้เรามีงานมอเตอร์โชว์ที่มอเตอร์โชว์โคราชนะฮะก็อยู่ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสามนะฮะเดินเข้าไปในฮอลล์ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะฮะเป็นบูธของ Isuzu นั่นเองครับซึ่ง Isuzu ก็จะขึ้นวันวันขี้นะฮะ
ว่าจะตอบอย่างไร
เออสลิมาละเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดอ่าวันที่สองหรือสามจำไม่ได้ละนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็ไปเจอกันได้เนาะโอเคก่อนที่เราจะไปมอเตอร์โชว์นะเดี๋ยวเรามาดูเป็นรถ Mu X รุ่นตัวท็อปนะฮะเป็นรุ่น Ultimate นะฮะกับชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะตอนนี้เราอยู่กับน้องเซลแนนนะฮะเซลแนนใครคันนี้เหรอ
หนูหนูปล่อยไปแล้ว Mu X
อ๋อจริงเหรออ๋อ Active นะ
Active
โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นน้องเซลล์อีกคนหนึ่งนะฮะก็สามารถไปติดต่อได้นะฮะเซลแนนอีซูซุคิงยนต์นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันกับรถคันนี้ครับโอเคนะฮะเรามาดูกันเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัว Mu X นะฮะรุ่นท็อปนะฮะรุ่น Ultimate นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับปุ๊บอ่าสีขาวมุกจะเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะแล้วก็ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะฮะชุดแต่งรอบคันตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะฮะจะได้อะไรบ้างครับผมจะได้ชุดสเกิร์ตข้างหน้าเขาเรียกว่ากระจังหน้าเนาะข้างหน้าตรงนี้นะฮะรายละเอียดยิบนะฮะดีมากอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็มีตกแต่งทางประตูด้านข้างนะฮะแล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับผมเล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็ดูแบบดูดีดูดีอะเนาะแบบไม่ไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะจะมาพร้อมกับตัวอักษรที่บอกว่า Mu X Sport นะฮะด้านหลังตรงนี้คาดเอวดีดีมากดีมากร้อนร้อนมากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวนี้นะฮะที่เปิดประตูนะฮะนี่เดี๋ยวเราเปิดประตูให้ดูนะฮะแล้วก็มีตัวอักษรด้านล่างนะฮะแล้วก็มีชุดท่อคู่ด้านด้านล่างให้ด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้เขียนว่า Redefine นะฮะ Redefine ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของเป็นชื่อคอนเซปต์ของ Mu X เขาตั้งแต่แรกแล้วฮะนี่เลยแล้วก็ด้านในนะครับผมก็จะมาพร้อมกับเบาะเจ็ดที่นั่งนั่นไงสัญญาณที่จะเตรียมปิดประตูละนะฮะก็จะตัวนี้นะฮะลูกค้าก็จะแต่งเพิ่มนะฮะเป็นเขาเรียกว่าพรม สาม ดี นะฮะซึ่งทาง Isuzu King ยนต์ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันถ้าลูกค้าต้องการอยากให้เราแต่งให้ก็สามารถบอกกับทางที่ปรึกษาการขายได้นะฮะตัวนี้มีทุกอย่างมีครบหมดเลยนะฮะสามารถที่จะบอกได้นะครับผมว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะฮะหลายท่านอาจจะมองอ่าหลายท่านอาจจะไปดูหลายๆช่องนะไม่ว่าจะเป็นช่องอ่าช่องเซลล์ต่ายช่องเซลล์ต้นนะฮะตอนนี้เขาแสน sub ละตัวนี้จารย์เจ้าจะมาทำช่องของ Isuzu King ยนต์ให้ได้แสน sub ตามเซลล์ต้นกับเซลล์ต่ายให้ได้ครับยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะตัวนี้มาพร้อมกับขอบหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะฮะขอบหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะฮะ แล้วก็ด้านในนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะมี เดี๋ยวพุ่งไปด้านไหนนี่ จะลองมือเปิดตัวนี้เราก็ มีให้เช่นเดียวกันนะฮะจาก Isuzu King ยนต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะเราก็จะมีติดฟิล์มติดฟิล์มให้ด้วยนะฮะลูกค้าสามารถบอกได้นะครับว่าอยากได้อยากได้ฟิล์มด้านหน้าด้านข้างแบบไหนนะครับแต่ว่าความพิเศษนะฮะของเจ้ารถคันนี้นะ Mu X ด้านหน้า ข้างหน้านะฮะ เป็นกระจกที่ป้องกันแสง ยู วี ได้นะครับผมแต่ว่าด้านข้างไม่ได้กันนะ ป้องกันด้านหน้านะครับผมด้านหน้าด้วยแล้วก็ตัวนี้นะฮะป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีในรถ Mu X นะครับผมรถ Mu X ให้ท่านด้วยนะฮะ Mu X ให้ท่านสามารถที่จะ ป้องกันเขาเรียกว่าสูด ฝุ่นฝุ่นละอองแบบเล็กๆขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ท่านได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดท่านอยู่ในรถ Mu X คันนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของพรม ทรี ดี สาม ดี นั่นเอง มาให้นะอันนี้ก็จะเป็นพรมที่ ลูกค้าสามารถอันนี้เราเราเราให้ลูกค้าเลยนะฮะเป็นพรม Mu X ของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะฮะซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับระบบต่างๆนะฮะของรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่า เบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้ auto brake hold นะครับ หลักการทำงานของ auto brake hold แค่กดค้างไว้แค่นั้นเองนะฮะในขณะที่เราใส่เกียร์ D นะกดค้างไว้เสร็จปั๊บพอเวลาเรา ไปถึงจิตติดไฟแดงแล้วเราเหยียบเบรกปุ๊บ auto brake hold จะทำงานให้เราทันทีนะครับผมในขณะที่เราจะออกจากข้างนอกไปข้างไปข้างหน้าเนาะเราไม่ต้องไปปลดล็อกอะไรทั้งสิ้นแค่เหยียบคันเร่งนิดนึงมันก็ จะสามารถขับรถต่อไปได้อันนี้คือหลักการทำงานของ auto brake hold นั่นเองครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับ ฟังก์ชันต่างๆตรงนี้ก็เป็น piano touch เอยต่างๆเอยนะฮะซึ่งหลายท่านอาจจะเห็นแบบเยอะแล้วแหละว่าเอ้ยหลายหลายช่องเขาได้รีวิวให้เราได้ดูได้เห็นกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ลูกค้าหลายคนนะฮะอยากที่จะ ดูเจ้า Mu X ในรูปแบบการแต่งแบบต่างๆนะฮะว่าแต่งแบบไหนอะไรยังไงได้บ้างเนาะ นะ นี่ฮะอักษรคำว่า Redefine ด้านหน้านี่ รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ ในการที่จะรีวิวรถคันคันหนึ่งซึ่งตัวนี้อากาศร้อนมากครับผมโอกาสอ่า โคราชแบบอากาศร้อนจริงๆครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่านี่ก็คือจะเป็นภาพรวมของเจ้า Mu X ตัวนี้รุ่นท็อปนะฮะ รุ่นท็อปคันนี้นะครับผมซึ่ง โฉมนี้สามารถแต่งได้ทั้งเครื่อง พันเก้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับหรือจะไปแต่งในรุ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นรุ่น Active รุ่น Elegant รองท็อป แล้วก็รุ่น Ultimate ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับผมนี่ก็คือความพิเศษของเจ้า Mu X ตัว Ultimate ตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ด้านหลังผมนะฮะซึ่งสามารถที่จะมาดูได้ที่ Isuzu King ยนต์นะฮะหรือว่าดูตาม หน้าเพจของ Isuzu King ยนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ก็ มีงานมอเตอร์โชว์นะฮะที่เดอะมอลล์โคราชสามารถไปชมไปดูรถได้นะแล้วก็สอบถามเงื่อนไขได้กับทาง Isuzu King ยนต์นั่นเองครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับผมก็คอยติดตามแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ